เขาบอกว่าขนมปังหนึ่งแผ่นเราไม่สามารถกินหมดได้ภายใน สามสิบ วิ สิบวิสุดท้าย
มันน้ำลายมันดูดน้ำลายหมดเลยใช่ไหม
เออแห้งอะ
เออหก
ดูดไม่ได้
นี่ครับทุกคนครับซ้ายมือของเรามีแฟนคลับนะครับเดี๋ยวเขาก็
นี่
คือโอฮาน่าไปไหนก็มีแฟนคลับมีคนรู้จักนะครับก็คือเป็นคนดัง
ใช่เป็นแบบว่าดาราย่อม
ดาราเลยอ่าวันนี้มีประเด็นอีกแล้วกับการที่ชื่อคลิปว่าเมื่อ OHANA อยากคลิปนี้โอฮาน่าเอหัวข้อนี้คือเราทำอะไรก็ได้
อยากทำนู่นอยากทำนี่สามารถเราทำได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดได้หมด
เป็นรายการตามใจพวกกูนั่นเอง
เออเอาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไปที่ถ่ายของจริงนี่คือ location ที่เราถ่ายกันนะครับ
ก็คือเอาจริงๆตอนรถออกก็คือ record นะไม่ถึงแหละ บอสเราอยากได้มุมใหม่ๆนะ
อยากได้มุมใหม่เพื่อให้คนดูมีความสุขกับการดูคลิป
ก็จะเห็นมุมแปลกๆของพวกเราในการเปิดคลิป
ถูกต้อง
โอเคครับ
ลงรถกันทุกคน
อันนี้ออฟฟิศใหม่นะจะอยู่ติดกับบ้านสวนสักกลินดาวไลท์
ถูกต้องหลายคนถามว่าเอ้ยแล้วจะไปถ่ายที่ไหนกันเลยนี่ไงนี่ไงที่ถ่ายของกู
เออ
เป็นบ้านสวนของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนี่เองที่เราจะมาถ่ายกัน
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าบ้านสวนของพวกเรา
อ่าสวนของเราเฮ้ย จี ที เอ ว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยปัญญามาเป็น
เหมือนไม่ต่อยคนข้างทางมาแล้วปั่นจักรยานมา
อย่างเท่เลยนี่จักรยานอู๊ด
จักรยานผมเอง
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
เย้เมียก็เมียก็รู้ดิเงี้ย
หกหกมาหกหลักแล้วกันนะ
เออหกหลักอ่ะหกหลักหกหลัก
หกหลักแล้วกันนะ
สามารถยกได้เลยอ่ะ
มันนี่มันหนักมันหนักนะ
เป๋าตังค์กูยังหนักกว่า
ไม่จักรยานอื่นยกไม่ได้นะ
มีแต่เหรียญ
จักรยานอื่นยกไม่ได้นะ
เอาเราดิลองลอง
เนี่ยมันยกไม่ได้ยกไม่ได้มันมันราคามันไม่ใช่อ่ะได้เดี๋ยวเรายกได้เลย
พอดีสาเหตุที่ซื้อเพราะว่าออฟฟิศย้ายมาอยู่แถวบ้านเนี่ย
ใกล้
ใกล้บ้านเลยก็เลยแบบออกกำลังกาย
ไม่ไม่ใช่แบบว่าหมอบอกว่าเราเป็นโรคเป็นอะไรนะ ออกกำลังกายไม่ใช่
บริหารปอด
บริหารปอดนิดนึงไม่ใช่
มาอยู่ตรงนี้มันช่างลงตัวเหลือเกิน
มันดูมีชีวิตชีวา
ลงตัวมากแบบ
ดูดีกว่าตอนอยู่ที่ออฟฟิศเราอ่ะ
อันนี้ของเราใช่ไหมป้อง
ใช่
มันเดินมาดูน้ำสะอาดจังวะ เราโยนที่เราน้ำมันข้นน้ำมันน้ำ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 ข้นอ่ะ
ดูแล้วแบบว่าหายใจได้เต็มปอดอ่ะ
เอออยู่อยู่นี่แหละย้ายมาใช่ไหม ย้ายมามาแล้วคนแห้งมาแล้ว
คนนอนกลางบ้านด้วย
วันนี้คนแห้งครับ
คนนอนกลางบ้าน
เมื่อวานวันเกิดแกด้วยโอ้โหเต้น ถ่ายกันท่าเลยก็คืออ้าวมาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปโอฮานะนี่ยังอยู่ยังมีอารมณ์อยู่ เป็นเหล้าใช่ไหมเป็นเหล้าใช่ไหม
เอาขอตีเหอะมึงมึงว่าลองปั่น
แต่รู้ว่าขามึงถึงพื้นเลยกูยังขย่งเลย
ไม่กลัวกลัวขึ้นเหมือนนี่ไง
อ่ะ
เจ้ายังคนแก่
จากยานกูอย่างนี้ไอ้เหี้ยเสียหมดเลย
เมื่อ ohana อยากเออเมื่อ ohana อยากก็จะมีเหตุการณ์อะไรหรือบั๊กของโลกเอามาเล่นกันเรื่อยๆครั้งที่แล้วเราทำอะไรไปเราทำ
เจ็ดทบ
เจ็ดทบทับกระดาษเจ็ดทบห้าหกเจ็ดจะไม่ได้
เฮ้ย โอ้ my god
วันนี้มีอีกอย่างหนึ่งครับผมขนมปัง
มันเป็นยังไงบ้างกันแล้ววะ
ขนมปังแถวเลยที่เป็นแผ่นๆฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าฟาร์มเฮาส์ก็อุ่นจากเตาฟาร์มเฮาส์จากเตาเดินเดินไหม
เราฟังกันจบใช่ไหมเนี่ย
ว่าครับผมเขาไม่ได้เป็นสปอนให้เรานะ
อ่า
เขาบอกว่าขนมปังหนึ่งแผ่นเราไม่สามารถกินหมดได้ภายใน สามสิบ วิ
จริงเหรอเฮ้ย
จริง
มึงดูถูกกูเกินไปเปล่า
เออ
ดูถูกคนแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาอะไรจับเลยกินกินแต่ปกติกันนะ
กินแบบไหนพับไหมหรือว่า
ได้หมด
แบบอย่างนี้
เคี้ยวจนจนจนกลืน
จนหมดปาก
สามสิบวิ
ก็ถ้าเกิดกูกินแบบ
ราดนม
อันนี้ตึ๊บน้ำตาม
แล้วแต่
ก็ได้เหรอ
แล้วไม่รู้
ทำงี้ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวก่อนเราจะรับแป๊บนึงสามสิบวินะครับอันนี้มันรับถอยหลังหรือว่ามันนับไปข้างหน้า
ถอยหลังถอยหลัง
น้ำลายเหนียว
มีแต่แอลกอฮอล์อยู่ข้างในคอ
กินได้เปล่าน้ำเปล่าอ่ะเลี่ยนเปล่า
แอลกอฮอล์ไว้ล้างมือนี่กินทั้งหมดขวดสามสิบวินะหนึ่งสองสามไปไป
เลี่ยน โอ้ยกำลังบัง
บอกบอกเฮ้ยกี่วิแล้ว
ถ้าฝืนคืนเลยอ่ะ
คอเลยสัตว์เฮ้ยสิบวิไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนได้ลองดู
ไม่ได้
ทำไมทำไม
อือไม่ได้จริง
สิบวิสุดท้าย
น้ำลายมันดูดน้ำลายหมดเลยใช่ไหม
เออ
ดูไม่ได้ทำไมไม่ได้
สามสองหนึ่งไม่มีทางครับทำไม่ได้นะครับ
ไม่ได้จริงมันต้องเคี้ยวให้ละเอียดแล้วมันไม่ละเอียดทีมันเหนียว
แล้วแบบมันมันดูดน้ำลายปากแห้งหมดเลยว่ะมันเลยกลืนไม่ได้
ไม่คือเหืออะไรได้ปากกูมีน้ำลายน้ำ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 
น้ำน้ำตามกลืนได้เลยนะดิว่า
ไม่ได้ผมเรื่อง
อ่ะลองลองวิธี
สามสิบวิ
ลองวิธี
ขอขอก่อนขอก่อน
เอาวิธีไหน
กัดแบบว่าคือก่อนแล้วค่อยเคี้ยว
อ๋อ
แบบแทะแทะก่อนเร็วๆเลย
มาลองมาลองมาลองสามสิบวิครับป้องคือการกัดชิ้นเล็กเหมือนหนอนกินใบไม้
ค่อยๆกัดกัดแล้วก็เคี้ยวทีเดียวคือเลย
สามสองหนึ่งไป
น่ะแต่มันยังไม่เคี้ยวไงพอมันไปเคี้ยวในปากแล้วมันก็จะไปเหมือนกูมันก็จะรวมกันโอ้ยแห้ง
ทำไม
บอกแล้วว่ากินไม่ได้
มันมันแค้นอ่ะมันแค้นเลยเหรอ
ลองไหมติดคอตายไม่รู้อ่ะมันกิน
หมดเวลาไม่ได้ว่ะเรื่องสามสิบวิมันเหมือนจะเคี้ยวง่ายนะ
มันเคี้ยวง่ายแต่มันกลืนไม่ได้ไม่รู้
ลองดิกูเห็นข้อผิดพลาดของไอ้ป้องกับสบอลแล้ว
เอา
คือแบบว่าเคี้ยวไม่ทัน speed การมันต้องเร็วขึ้น
อ๋อ
มันมีน้ำ
speed กาม
แต่ปั่นจักรยานมันก็มีเรื่อง speed อะไรเข้ามาในชีวิตนะ
healthy สาย healthy ช่วงนี้
สาย healthy
กินน้ำก่อนให้มันหล่อลื่น
อ่า
ก่อนนิดนึง
เลื่อนลื่นอมไว้ก่อนไหมไม่ได้อมไม่อมนะกลืนเลย อะไรวะกลวง
อืม
เออ
เหมือนทาน้ำมันให้เราปากเลย
อืม
อ๋ออมไว้เหรอ
อมไว้อมไว้
อมไว้อม
อ๋อ
เอาเลยแล้วก็เอาออกทุย
อ้าวเหี้ยไม่กลับเวลาเลยอ่ะอ่ะเออไปยี่สิบ
กูว่าเคี้ยวกูว่ากลืนไม่ได้
ทำไมเป็นเพราะอะไร
มันจะเหนียวอยู่ในปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย speed กรามว่ะ speed
กรามตายแล้วกูบอกเลย
โอ้ยกลมเลย กูนึกว่ากล้ามติดคอปึ๊บปึ๊บ สิบวิไรสิบวิ
คือลองคืนดู
ปึ๊บลองดิ
กูไม่ได้เฮีย
ไม่ได้อ้วกแล้ว
มาตายไอ้เหี้ย
เนี่ยกูยังเคี้ยวเลยเหรอ
นาทีครึ่งอ่ะ
ไม่ได้เลย
มีมีวิธีไหน
นี่กูกูแนะนำกัดคำหนึ่งแล้วเคี้ยวกลืนเลยว่าน่าจะไหว
โดยโดยโดยที่
น้ำด้วยปึ๊บน้ำ
คำเหรอ
เออข้าวคำน้ำน้ำน้ำคำ
ขนมปังคนส่วนใหญ่เขากินกับพวกกาแฟโอวัลตินว่าแบบว่าน่าจะแบบว่าทำให้แบบอิ่มตัว
อ๋อเป็นฟองน้ำ
ให้มันให้มันดูดซับน้ำแล้วก็อาจจะเคี้ยวง่ายขึ้น
อันนี้มึงทำไงมึงบอกอีกที
ก็ผสมสูตรกัวสูตรพิซซ่าบอลคือการ
กัด
อ่าแบบเหมือนเรากินชิวๆอ่ะ
แบ่งเป็นสี่สี่ส่วน
อ่าสี่ส่วนสี่ส่วนแล้วก็กินกับน้ำด้วย
อ่าลองดูลองดูสามสิบวินะครับ
อ่า
เริ่ม ปึ๊บ มึงช้าจังวะ
เฮ้ย
แข่งกับเวลาหน่อยแข่งกับเวลาหน่อยดิ
เริ่มเกินเช้า
ยุบโดนเย็น
กินได้ไหม
กินได้
อ่า ไปไปไป
ไม่แต่ถ้ามันทำเร็วกว่านี้
เออมึงช้าไอ้เหี้ย
มึงเด็กอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัสมันจับเวลาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
อึดอัดไอ้เหี้ยห้าวิแล้วเนี่ย
ใจเย็นเนี่ย
ใจเย็นพ่อหมดเวลา
แล้วไอ้เหี้ย
โอ้มึงหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อัดอะไรเหี้ย
เวลาทำไปเร็วนี่อาจจะได้นะ
ใช่
ไอ้เหี้ยจังหวะมึงไปเลยสองวิเนี่ย
เสือกเป็นฟัน
ไอ้เหี้ยเริ่ม ปึ๊บ มึงช้าจังวะ
เอ้ยกูเห็นแบบเออคนตอนเช้าเขากินชิวๆกันอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวลองเอาวิธีกูมั่ง
เฮ้ยเออ
อ่ะแล้วมันต้องอ้าวไม่ไม่ไม่รวมอันนี้เหรอ
รวมอะไรวะ
ขอบอ่ะ
ฉีกฝอยไงฉีกฝอย
เอาดิ
ฝอยก่อนว่า
แล้วสุดท้ายมันก็ยัดไปในก้อนเดียว
เออเราไม่ไม่แน่ไง
เฮ้ยแต่มึงต้องเคี้ยวทีละชิ้นนะ
ถ้ายัดถ้าไปหมดอ่ะเหมือนกูจะเหมือนกู
เออเออว่ะ
กูหมดเมื่อกี้เองไหนเมื่อกี้
กินได้เหรอ
เออกูหมดเมื่อกี้เนี่ย
อ่าจะกินอย่างงี้ปึ๊บทีละอันอัน
เออดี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 
ลองดูนะ
ย่างสามสองหนึ่ง
เริ่ม
กลืนกลืนเลยกลืนเลย กินน้ำกินน้ำ
มันต้องฝืนเลย
น้ำถือมือมือไปเออต่อ
น้ำต่อ
ชิ้นสัตว์
เร็วเร็วยี่สิบวิ
น้ำต่อ
ยี่สิบวิ
มันกลืนได้
กินน้ำเออสิบห้าวิสิบห้าวิสิบห้าวิเร็ว
ได้อยู่
เออวิเก้า
แค่ไอ้เหี้ยขอสั่นเลยสัตว์
หกห้า สี่ สาม
ขึ้น
สอง
ขึ้นกินน้ำก่อน
ไม่รู้ทำไมธรรมชาติมันสร้างให้กลืนไม่ได้ ไม่มีแบบน้ำลายหล่อลื่นอ่ะ
ใช่
เออกูแห้งแล้ว
แห้งหมดปาก
เออว่ะสุดท้ายมันก็เข้าไปอยู่ข้างในเลย
ใช่
เราต้องไปถามแบบมันมีมันมีกูรูอยู่เรื่องเนี้ยปาวัด
ปาวัด ปลาสวายอ่ะ
วิครึ่ง มีคนเป็นตะก้อน
ไอ้นี่หวายแกน้ำตามไงแกน้ำน้ำไปด้วย
แกกินพร้อมน้ำ
มีสูตรว่ามีสูตรว่า
เออมีมีใครกินเจ๋งมั้ย
หน้าน้ำบนขนมปัง
จุ่มกับโอวัลตินแล้วกิน
มามากิน
นักวิทยาศาสตร์เพิ่มหนึ่งคนครับผมเป็นคนขับรถตู้ของเราเองนะครับ
ลุงเก่งนั่นเอง
ลุงเก่งลุงเก่งขับรถตู้
ลุงเก่งทำไงลุงเก่ง
ถ้าใช้หลักการเดียวปลาสวายมันจะพองแล้วก็มันจะมีน้ำข้างใน
เฮ้ย
ให้มันพองด้วยเหรอ
กัดปุ๊บปุ๊บมีน้ำข้างในอยู่แล้ว
อ๋อมันก็คืนได้เลย
มาเดี๋ยวกัน
จับเวลาจับเวลาจับเวลาก่อน
อ่าลาดลาด
ลาดลาดลาดโอ้โหลาดเหมือนแยมเลย
อ่าชุ่มเลยมือสั่นนะลุง
ชุ่มอีกชุ่มอีกดิ
เห็นไหมชุ่มอีกชุ่มอีกแล้วข้างหลัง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  เอานะสามสิบวิไป
ลุย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เกินเกิน เกิน
โอ้ my god
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์สวย เฮ้ยไอ้เหี้ยสิบเจ็ดวิ
กูถึงว่าไอ้เหี้ยทำไมสวายกินวิครึ่งไอ้เหี้ย
สวัสดีครับนี่คือรายการจุดเกิดเหตุนะครับ จากการครั้งที่แล้วที่มีการบัคการพับกระดาษจากเจ็ดครั้งเป็นแปดครั้งครั้งนี้พวกเขากลับมาอีกแล้วครับจากการบัคของโลกคือการกินขนมปังให้หมดภายในสามสิบวิพวกเขาแต่ละคนได้มีวิธีการกินขนมปังแต่ละคนก็จะมีวิธีไม่เหมือนกันเขาได้เรียนรู้และได้ทำตามกันจากพี่สวาย วัดขำกิ้งลิงกับหมา เขาได้กินหมดด้วยวิธีการเทน้ำลงไปในขนมปังแล้วก็ได้ลง Guinness World Record ทางทีมงานหัวหน้าได้ขึ้นป้ายประดับประดาป้ายใหญ่ๆได้เช่าเป็นพื้นที่โฆษณาอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ แล้วขอให้ทุกคนติดตามพวกพี่เขาด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องผมด้วยครับผมผม <laughs> ฝากห้องชีพด้วยนะครับตอนนี้ ก็ได้เป็นการรายงานหมดแล้ว ที่รายงานนับปองถ่ายภาพพี่จอนตัดต่อพี่สบอลทำพ็อปพี่อาร์มครีเอทีฟพี่ดิวตัดต่อ master พี่อู๊ดเดินเล่นปั่นจักรยานทั้งวันเด็กฝึกงานยืนดูพี่ป้องนอนหลับกินอิ่มอร่อย อ่าพี่มีนกินเหล้าสูบบุหรี่ หงายเก่ง พี่สบอลเลี้ยงลูกบิทเทิลแง่แง่ตอนนี้จะเหมือนน้องบิทเทิลแล้วครับ แล้วก็พี่บิ๊กได้กลับมาแล้วนะครับกลับมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
เฮ้ยเออว่ะ
เออ ช่างสังเกตช่างคาดเดา
เออไอ้เหี้ยไอ้ว้าว
มึงเป็นญาติกับปลาสวายไหมเนี่ย
เฮ้ยจบเลยที่ดีโดนโดนลบล้างเลยครับ
จบเลยทำแคนคอมาตั้งแต่
นั่งฝืดคออยู่พักใหญ่เนี่ย
อ่ะประมาณนี้แล้วกันรู้ว่าบัคโลกเราแก้ได้แก้ได้นะครับผมเมื่อโอน่าอยากก็จะเป็นแนวแนวนี้เป็นเอาบัคของโลกมามาเล่นกันนะครับถ้าเกิดที่ดูอยู่นะครับมีอะไรที่คิดว่ามันคือบัคของโลกมันคือทำไม่ได้
ไปได้ยาก
เออไปได้ยากลองเม้นบอกเลยเราจะทำให้ดูนะ
ครับผม
โอเคครับผมชอบคลิปนี้ไลค์แชร์รับใครโอฮาน่าด้วยครับผมเสื้อสวยได้ที่โอฮาน่าช็อปนี่เลย
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเมาอ่ะ
โอเคครับผมเอาที่โอฮาน่าเราไปก่อนสวัสดีครับ คือเหมือนที่จะชุ่มน้ำแล้วได้บึ๊ดบึ๊ดเลยนะรู้สึกเลยว่ามันแบบบลุบลุบลุบ
ถ้าเป็นน้ำแดงเฮลบอยผสมนะมันจะ
อร่อยโอ้ย
หวาน
อร่อยเลย
อุ้ย
อยากได้เลย
เออมันมันเอาโซดาเลย
อยากได้เลย
โอ้แม่นนนางเธอสายเอวระยกย้ายรอยยิ้มเธอช่างสดใสแต่ฉันสนใจแค่บันท้ายผู้ชายแล้วก็มองเธอหมดพอเธอมันนานลงไหลถึงผมจะดูทรงโจรแต่ผมไม่มีพิษภัยแม่นวลนางเธอยกย้ายเธอสายเอวระบันท้ายยิ่งมองยิ่งมองนานๆมันยิ่งจะพาใจหวั่นไหวอยากจะเข้าไปทักทายแต่เห็นบันท้ายแล้วละลายดึงดูดสายตาของผู้